สวัสดีครับเพื่อนครับมาตามสัญญาครับก็จะมารื้อเจ้าเครื่องนี้ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ นี่เป็น นาฬิกา เครื่องซักผ้า2ถังนะครับ เป็น เครื่องนี้เสียนะครับเพราะว่าเวลาเราไขลานแล้วมัน ไม่ทำงานครับเราลองเทสด้วยหลอดไฟแล้วปรากฏว่าหลอดไฟไม่ติดนะครับ ตัวนี้มีน็อตอยู่3ตัวนะครับแต่ว่า ผมไม่รู้ว่าจะซ่อมได้เปล่าครับแต่ว่า สัญญากับเพื่อนว่าจะถอดให้เพื่อนได้ดูกันแต่ได้ไม่ได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาน็อตออก3ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตตัวเล็กๆนะครับที่เขา เราเอามือกดไว้นะครับอย่าปล่อยนะครับเดี๋ยวมันจะเด้งออก เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสปริงตัวไหนมันจะหลุดออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมกันครับ แรกเราก็ค่อยๆพเยอะมันออกมาก่อน เพเยอะแล้วนะครับปรากฏว่า มันไม่ออกนะครับ มันไม่ออก มันไม่ยอมออก โอเคนะครับ เราจะเอาไอ้เจ้าตัวนี้ออกก่อนนะครับ กดว่าดังแป๊กนะครับนี่หลุดออกมาก่อน ดึงออกมาแล้วนะครับ ลานอยู่ข้างในเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับ โอ้นี่ไงครับจุดสัมผัสนะครับตรงนี้ จุดสัมผัสตรงนี้มันดำมากเลยครับเพื่อนๆครับ แต่เรายังไม่ให้ตรงนี้มันหลุดออกมานะครับว้าวทำไมมัน <laughs> เหมือนกันจะไม่รอดนะครับเหมือนกับก๊อกแรกก๊อกแรก ลองใส่ไปคืนนี้น่าจะยากครับผม จะมีรูเล็กๆตรงนี้ครับ3รูเรียงกันไว้4รู โอ้นี่ผิดตำแหน่งไม่ได้เลยนะครับเนี่ย ผิดตำแหน่งก็เรียบร้อยครับนี่ผิดไปแล้วครับ รู้สึกว่าตัวล่างจะผิดตำแหน่งไปแล้วครับ มันคอนแล้ว โอ้ไม่น่าซ่อมได้นะครับ กดลงไปก่อน โอเคนะครับจะพยายามให้นิ่งที่สุดครับ เดี๋ยวเราจะเอากระดาษทรายมาขัดจุดสัมผัสตรงนี้นะครับนี่ ครับจุดสัมผัสตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ เดี๋ยวหากระดาษทรายก่อนนะครับ ครับผมก็ใช้ หินเจียนะครับขัด โอ้เสียดายนะครับถ้าถอดขึ้นเบาๆนี่เราจะมันน่าจะรอดนะครับ หินเจียขัดนี่ครับเราจะดูว่า จุดสัมผัสมันขาวขึ้นไม่ดำเหมือนเดิมแล้วนะครับ ผมเสียวตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้มันเอียงไปเอียงมานี่ไม่น่ารอด กดลงไปกัน เหมือนไม่ใช่ตำแหน่งมันนะครับ เฮ้ย ทำไมมันเอียงไปเอียงมาอย่างนี้ครับ
เอาละประเภทกลุ่มคณะเชิญกลับขอบคุณมาก ไม่ต้องเสียใจนะครับเราแจกส่วนลด10%ค่าตั๋วเข้าชมให้ทุกคนเลย
โอ้เสียก็เสียตรงนี้ครับไอ้ตัวนี้มันไม่อยู่กับที่ครับ
เออใช่ ใช่กลับเถอะ
เอาละครับนักร้องเดี่ยว จอห์นนี่ไมค์พีท
เราจะลองปิดในตำแหน่งเดิมนะครับ ถ้าปิดเข้าได้ก็คือได้นะครับแต่ว่าถ้าปิดไม่ตรงรูนะครับจะมี3รูตรงนี้นะครับ มี1 2 3หน่อข้างๆนี่ครับ แต่ผมดูแล้วมันไม่น่าใส่ได้นะครับมันเหมือนตำแหน่งมันจะเคลื่อนตลอด ใส่ตรงกลางก่อน ใส่ตรงกลางเสร็จแล้วก็ อ้าว ทำใส่ง่ายจัง ไม่น่าเชื่อครับจะใส่ง่ายขนาดนี้ ตรงนี้จะเป็นเดือยตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นบากตรงนี้ แล้วก็จะใส่ให้มันตรงเดือย หมุนหมุนหาปุ๊บ เตียว อ้าวมันไม่ดังแก๊กๆแล้วครับ โอ้ <laughs> ผิดตรงไหนเนาะ
โอเคชื่อของทุกคนแล้วครับ โอ้เดี๋ยวก่อนนะโรซิต้า
ไม่ดังแก๊กๆครับ
อยู่นี่ไหม
อยู่ค่ะ ค่ะอยู่นี่
โรซิต้าโรซิต้าโรซิต้าเสียงมันปีสก๊อตแต่ลีลาน่าเบื่อ
เสียดายครับมันไม่เกาะนะครับนี่หมุนไปได้เรื่อยครับเนี่ย แต่มันไม่เกาะมันไม่แก๊กๆเหมือนเดิมไม่รู้ตัวไหนหลุดนะครับ เดี๋ยวเราหมุนกลับมาที่เดิมกัน โอเคเดี๋ยวเราจะยกตัวนี้ขึ้นใหม่ ครับ
อ๋อแน่นอนอยู่ใน
ครับยกตัวนี้ขึ้นก่อน เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับมันอะไรหลุดหรือเปล่า
ผมจะเปิดให้
ทุกอย่างเหมือนอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับแต่มันไม่เกาะนะครับ ตัวนี้ครับไม่เกาะ
ผมลืมกุญแจ เดี๋ยวก่อน
ไม่รู้ว่าอะไรหลุดข้างในหรือเปล่านะครับ
ขอพูดครั้งสุดท้ายมิสคอบี้ผมไม่ได้จะไล่คุณออกคุณช่วยทำใจให้สบายแล้วสั่งขี้มูกสักที ไม่ใช่ที่นี่ไปสั่งข้างนอกขอบคุณ
โอเคนะครับไม่น่าจะได้นะครับ
พวกนายให้ฉันกู้เงินมาก่อนเดี๋ยวนี้
ผมดูว่าตัวนี้มันหลุดนะครับนี่หลุดออกจากเบ้า แล้วก็ลองจะแย่เข้าไปมันเดิมแต่มันไม่ ความละเอียดอ่อนมันสูงมากครับไม่น่าจะได้
การซ้อมเพลงจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เช้าเลยพรุ่งนี้
ครับอันนี้เป็นเดือย
คุณจะต้องพร้อมทำงานหนักกว่าที่คุณเคยทำมาในชีวิต
อ๋อมันหลุดออกมาครับผม
ฝันอันยิ่งใหญ่
นี่ครับรูมาจากตรงนี้ มันจะอยู่แบบนี้นะครับ แล้วไอ้ตัวนี้มันก็จะลงมา ล็อกตัวนี้ไว้ ทะลุออกมาแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาในตำแหน่งรูนี้นะครับในรูนี้ มันจะมีรูอยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลอง พยายามใส่ดูนะครับ แข่งเข้าไป โอเค ลงได้แล้วครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอานี้ลงไป ในตำแหน่ง ที่เข้ารู3รูนี้ได้นะครับ มันจะล็อกถ้าล็อก3รูนี้ได้ก็คือได้นะครับ แต่ฝั่งนี้เด้งออกมา แสดงว่าตรงนี้ไม่ได้นะครับยังลงไม่ได้ เดี๋ยวลองใส่ตัวนี้ดูนะครับตัวนี้สามารถที่จะหันได้นะครับนี่หมุนได้ เราก็ใส่ให้มันตรงนี้ไปก่อน ตรงนี้อย่างนี้ไปก่อนแล้วลองนี่หันได้ครับนี่ครับ ลองหมุนดู หมุนได้นิดเดียว ลอง ครับ หมุนอีกครับหมุนอีกหมุนไปเยอะเลยก็ได้นี่แต่มันเป็นล็อกของมันครับ โอเคได้ยินแก๊กๆแล้วครับเดี๋ยวเราจะใส่ เจ้าน็อตนี้ลงไปนะครับเดี๋ยวเรามาเทสกันดูอีกรอบหนึ่งครับว่า มันจะใช้ได้หรือเปล่าเมื่อกี้เราแค่ <coughs> ขัดจุดสัมผัสนะครับจุดสัมผัสผมเห็นแล้วครับมันมีคราบดำๆติดนะครับเหมือน สวิตช์ ที่สัมผัส สะพานเดินไฟนะครับ <coughs> ที่เมื่อกี้นี้ เราดึงออกนะครับปรากฏว่ามันเด้งออกมาไอตัวนั้นนะครับตัวเฟือง ให้จับใส่เข้าไปในตำแหน่งเดิมได้นะครับแล้วก็ขันน็อตเข้าไป ทีนี้เราก็จะมาดูจุดสัมผัสตรงนี้นะครับเราหมุนแล้วครับ เห็นจะดังแก๊กๆนะ หมุนได้นะครับ เอานี่หลุด อันนี้หลุดนะครับ เดี๋ยวเราก็เชื่อมตรงนี้ก่อน <coughs> อย่างนี้สายหลุดนะสายขาดนะครับเราจะเชื่อมกัน ครับมันครับผมก็ใช้หัวแรงครับต่อ เมื่อกี้มันขาดเนาะ แล้วก็สายไฟสายเดิมนะครับมาลองเทสดูนะครับก็คือเราดึงสายขาดไปเส้นหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่คลิปที่แล้วนะครับเราก็ลองไปแล้วครับตัวนี้มันเสียนะครับที่ผมกากบาทไว้ก็คือมันเป็นตัวเสียนะครับ ทีนี้ มันไม่ติดเนาะเราก็เอาสายไฟนะครับมาต่ออันละเส้นนะครับเหมือนเดิม ครับอันละเดิมนะครับเหมือนเดิมนะครับ ครับแล้วก็หาอะไรมาแปะนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้มันสัมผัสกันเวลาเราพลาดไปโดนนะครับ ก็แปะไว้ เผื่อไม่แค่ไม่ให้มือเราไปโดนนะครับ เผื่อไว้นะครับ ใส่รองเท้าทุกครั้งแล้วเด็กจะลอกเลียนแบบนะครับ เป็นการสาธิตให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ อันนี้ผมตั้งหมุนอยู่นะครับนี่ โอเคมันจะดังแก๊กแก๊กแก๊กนะครับ ครับดังเบาๆนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาเสียบปลั๊กนะครับ ถ้าเกิดไฟติดนะครับ แสดงว่าเราซ่อมสำเร็จนะครับ ถ้าเกิดไฟติดนะครับ ก็เสียบปลั๊กครับผม ปาบเข้าไป เงียบกิ๊บ ไม่ติดนะครับ อันนี้ไม่ติด เดี๋ยวเราลองหมุนดูนะครับ หมุนอีกรอบ ก็ยังไม่ติดนะครับ นี่ครับ ลองหมุนรอบๆดู โอ้นี่หมุนสุดแล้วนะครับ ก็ยังไม่ติดอยู่นะครับ ถอดปลั๊กออกครับผม ก็สรุปยังไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะลอง ถอดแล้วหมุนตัวนี้ดูนะครับ รอบเหมือนกัน หาตำแหน่งดีๆนะครับ
ฉันคิดว่าเรามีโอกาสชนะมากกว่าถ้าฉันเป็นคนร้อง แล้วคุณรับหน้าที่เต้น
ล้อเล่นได้ไหมเธอแค่ต้องอุ่นเครื่องมากๆหน่อยก็เท่านั้นแหละ มาแล้ว
ไม่ต้องขนาดนั้นมั้ง
ลองมาอีกตำแหน่งนะครับ ลองเสียบดู ก็ยังไม่ติดอยู่นะครับ หมุนอีกรอบนะครับ
ฉันรู้คุณแต่งเพลงให้ฉันผิดในฟังเพลงไทย
ลองไฟดูดนะครับ ยังไม่ติดนะครับ
สีนี้เข้ากับเธอมากเลยนะ
ดูไม่ออกหรอกสีแปลงก็ฉันตาลายมีแต่สีดำไหม
ดำเหรอทำไมลงทุนนุ่นเป็นงานศพคิดว่าตัวเองเป็นอาตัวแม่เหรอไม่ บิโต เจ้าหญิงเพลงป๊อป
มันจะแน่นขึ้นเรื่อยนะครับ
ในการแข่งขันนั้นเหรอ
ก็ยังไม่ติดอยู่ดีครับ
ไม่ต้องตกใจ
ไฟก็ยังไม่ติดนะครับ ถ้าติดมันจะแสงวบขึ้นมาเลยครับ งั้นเราลองถอดถอยออกมาครับ เพราะว่า จุดสัมผัสไม่น่าถึงกันนะครับ ตัวนี้มันจะเด้งออกนะครับ เวลาเราถอดถอยนะครับ จะเด้งกลับคืน อันนี้มันยังติดอยู่ ถอดปลั๊กก่อนนะครับเพื่อนๆครับ
มาเลยค่ะ
นี่ครับมันจะเด้งกลับคืนอย่างเงี้ย อุ๊บปุ๊บหายไปเลยครับ อาจจะเยอะไปหรือเปล่านะครับ ลองอันนิดเดียวแบบนี้ครับ หรือว่าเราหมุนทางผิด เราอาจจะหมุนทางผิดนะครับ เพราะว่า มันน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ
อาจจะจำฉันไม่ได้แต่ฉันมาทดสอบเมื่อวานแล้ว
เธอคิดว่าฉันเลือกถึงขอบบนนั้น
โดยฝั่งนี้มันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ไงมาอยู่ฝั่งนี้ได้
คุณมูนคะ ฉันชื่อมีน่านะ ฉันเอาเค้กมาให้คุณละ
โอ้นี่มันหมุนไกลเลยนะเนี่ย
เธอให้โอกาสฉันใหม่ได้ไหม
เราหมุนผิดทางแน่ๆเลยครับเพื่อนครับ มันไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเทสมาซ่อมกันใหม่นะครับ ครับเพื่อนครับเราจะเห็นบากตรงนี้นะครับนี่
ร้องเองดีกว่า
ทำเป็นบากอยู่นะครับนี่ พอตรงนี้เป็นจุดสัมผัสใช่ไหมครับเพื่อนๆนี่จุดสัมผัส พอ
ทำไมเธอคิดว่าฉันแต่งเพลงไม่เป็นเหรอ
เดี๋ยวกันนะครับ นี่จุดสัมผัสนะครับแต่ ถ้ามันอยู่ตำแหน่งนี้นะครับไอจุดสัมผัสมันต้องถึงกันนะครับทีนี้มันจากกันอยู่ ผมไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุใดนะครับนี่มันจากกันอยู่ จริงๆมันต้องติดกันอย่างนี้นะครับเวลา ตัวเดือยตัวนี้หมุนมาถึงจังหวะที่ ตกหลุมตรงนี้นะครับก็คือมันต้องจากนะครับตอนนี้ มันอยู่ค้างตรงนี้แต่มันยังจากกันอยู่แสดงว่าตรงนี้มันอาจจะอ่อนหนีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดัดให้มันเข้าหากันนะครับ หิดตัวนี้มันดึงออกได้เพื่อนนี่ครับดึงออกมาได้ นี่เราจะวางตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ พยายามวางให้เบาที่สุดครับอย่าให้มันเลื่อนนะครับ ปั๊บนี่ ครับจุดสัมผัสที่ว่านะครับ ถือว่า เวลานั้นมันไม่ถึงกันนะครับเหมือนตัวนี้มันจะ หนีนะครับผมก็จะทำการเบรกให้มันมานี่ครับ พอเบรกมาปรากฏว่าไอ้ตรงนี้นะครับไม่ถึงอีกนะครับมันเกิดกลับคืน อ๋อนี่ครับ
และลูกหมู
ตรงนี้มันเลื่อนออกมาครับนี่
ก็อยู่อย่างมีความสุขตลอด
ครับ นี่ครับมันเลื่อนออกมามันยาวกว่านะครับนี่จุดตรงนี้ ตรงนี้มันจะสั้นใช่ไหมเห็นไหมลองดันไปอ้าวไม่ได้
นอนหรือยัง
ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่ามันแน่นมาก
งานวันนี้เป็นไงที่รัก
ใช่ไหม ลองดันไป
เหรอคะ
หลุดแล้วครับ ตัวเดิมครับหลุด เป็นจุดที่อ่อนไหวนะครับนี่
สิ่งมีชีวิตทั้งใหญ่และน้อย ยินดีต้อนรับสู่มูนเธียเตอร์
นี่มัน โอ้ตัวนี้หลุดออกได้ครับ ตัวนี้เลื่อนออกนะครับเพื่อนๆนี่
มูนค่ะ คุณจูดิสินเชื่อธนา
นี่ครับเจอแล้วครับปัญหา
ไม่บอกเธอผมจะ
มันเลื่อนหนีจากตัวนี้นะครับทำให้
หมาย
หัวปุ่มนี้นะครับไม่สัมผัสกันนะครับนี่ครับ อ๋อมันเลื่อนออกได้นะครับทีนี้เราจะซ่อมกันยังไงครับ
ไม่ใช่องค์กรกุศลถ้าคุณไม่ชำระหนี้ให้
ใช้กาวไหมครับใช้กาวไหม
ภายในสิ้นเดือนนี้แล้วก็
โอเคจูดิผมกล้ารับประกันเลยนะครับว่าสิ้นเดือนนี้เนี่ยโชว์ของผมจะฮิตที่สุดเท่าที่เมืองนี้เคยมีมาเลยทีเดียว
นี่คุณมูนโชว์ของคุณไม่เคยฮิตนะไม่เลยค่ะ
ดัดกันก่อน เดี๋ยวเอากาวตาช้างแตะ
คุณได้โอกาสหลายหนแล้วหาเงินมาจ่ายหนี้ไม่อย่างนั้นเราจะยึดทรัพย์คุณทั้งหมดเลย
โอเค ลาก่อนครับ <laughs>
แล้วคุณจะทำยังไงคะคุณมูน
พูดตรงๆผมก็นึกไม่ออก ที่ผู้คนต่างแสวงหาดินแดน
ครับเพื่อนๆครับก็พยายามโก่งตัวนี้ให้มันถึงกันนะครับ เวลา ตัวนั้นนะครับ
พวกเขา
เวลาลูกกลิ้งมันหมุนนะครับ มันจะดันตัวนี้ให้ติดนะครับ
ความเปลี่ยนแปลงไม่ไหว
ครับเพื่อนๆครับตรงนี้นะครับ สามารถตั้งให้นานๆก็ได้ครับ หรือตั้งให้ ไม่นานก็ได้ครับ โดยการหมุนตรงนี้ครับ ให้มันแน่นๆนะครับนี่ครับ มันจะเป็นล็อกล็อก แล้วก็ นี่ครับก็ขันไว้ ทีนี้เราก็จะใส่น็อตนะครับ แล้วเราก็จะมาเทสกันดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เราทำการโก่งนะครับ ให้จุดสัมผัสมันถึงกัน แล้วก็ ทำการ ใช้กระดาษทรายนะครับ ขัดจุดสัมผัสนะครับ ให้มันสะอาดนะครับ เพราะว่า ผมดูแล้วนะครับที่มันห่างออกจากกันนะครับ เนื่องจาก จุดสัมผัสสกปรกนะครับ แล้วก็ มันไม่ถึงกันนะครับ เวลาเราหมุน นี่เราทำการแก้ไขใหม่แล้ว เราก็จะมาทำการทดลองใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ สังเกตได้ว่าไอตัวเดือยๆตรงนี้นะครับ เมื่อสักครู่นะครับ มันเด้งมาอยู่ฝั่งนี้ครับ มันไม่ได้ครับ มันต้องอยู่ฝั่งทางนี้ครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็สายไฟมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ผมยังไม่ลองนะครับ จะลองให้เพื่อนดูกันเลย ก็ สายไฟแล้วก็ใส่เข้าไป ก็ฝั่งนี้ก็ใส่เข้าไปครับ หมุน ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เอาแกะสายไฟหรือเทปพันสายไฟมา ลองไว้นิดนึงนะครับ เพื่อจะไม่ให้เราไปโดนเผื่อไว้นะครับ เผื่อช็อตนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็หมุนนะครับ เอานิดเดียวก็พอครับหมุนนี่
คุณจะสัมผัสได้ถึงลมที่พัดมาจากขนของมันผ่านผมของ
อ้าว มันไม่เด้ง โอเคเด้งแล้วครับนี่ครับ ดังแก๊กแก๊กแก๊กแล้ว เสียบไฟต้องติดนะครับ ถ้าไฟติดก็คือได้นะครับป้าบเข้าไปนั่นได้แล้วครับผมนี่นะครับ ไฟติดแล้วครับ นี่ครับ นี่ก็หมุนอยู่นะครับนี่ ครับ เดี๋ยวผมจะถอดนะครับ นี่ครับ ไฟดับแล้วครับผม นี่ครับ ผมจะเสียบให้ดูนะครับเพื่อนๆครับ เสียบครับ นี่ ในสุดเราก็ซ่อมได้นะครับ เราก็ สรุปแล้วนะครับ เราก็ได้ทั้งสองตัวเลยครับ ได้ตัวใหม่ได้ตัวเก่าด้วยไว้สำรองครับทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแล้วว่า มันจะเสียอีกนะครับ นี่คือตัวใหม่ของเราซื้อมา120นะครับ ตัวนี้เราซ่อมนะครับ สักพักหนึ่งนะครับ พอมันวิ่งไปถึงจุดที่มันดับไฟต้องดับนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ตัวเข็มนี้ต้องลงไปถึงนี้ไฟจะดับทันทีนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดปลั๊กดับแล้วครับผมนี่ดังแป๊กแล้วครับนี่ครับ ไฟดับเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็สรุปนะครับถอดปลั๊กครับผมนี่วิธีการ test ง่ายๆสไตล์ช่างตัดผมนะครับเพื่อนๆหลายคนก็โอ้โห เราไม่ต้องมีเครื่องมือเราก็ test ได้นี่นะครับแบบนี้เลยง่ายๆนะครับ ตัดสายไฟเส้นหนึ่งนะครับตัดเส้นเดียวแล้วก็มาต่อนะครับพอวงจรมันถึงกันไฟเราก็ติด แล้วตอนนี้นะครับเราก็จะได้ นาฬิกาของเครื่องซักผ้าไว้ใช้อีกหนึ่งเครื่อง ตัวนี้เราสามารถหมุนให้มันแข็งๆได้นะครับเวลาเราหมุนตัวนี้ครับมันจะนานนะครับเวลานี้ครับพอมันถึงล็อกมันก็จะจากกันนะครับมันลงบากมันป๊อกนะครับที่เราทำไว้มันก็จะจากกัน ครับตามสัญญาครับเพื่อนครับก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็เป็น นาฬิกาเครื่องซักผ้านะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับมีอะไรดีนะครับทางผมก็จะนำมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ สิ่งดีๆนะครับมีมาเรื่อยๆนะครับอย่าลืมกดติดตามด้านล่างครับสำหรับเพื่อนที่เข้ามาชมใหม่ๆกดให้เยอะเลยนะครับแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยยิ่งดีนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ คลิปหน้ามีอะไรดีๆจะนำมาฝากอีกนะครับสิ่งดีๆต้องนำมาให้เพื่อนๆได้แน่นอนนะครับขอบคุณครับสวัสดี